เออคิดถึงเหรอ
โอ้มาโอ้มาโอ้มาใครมาหาก่อนใครมา
เอาทำไมอ่ะ เออคิดถึงเหรอ
โอ้มาโอ้มาโอ้มาใครมาหาก่อนใครมา
แม่ไม่ถอดชุดฮาโลวีน
ทำไมแม่ไม่ถอดชุดฮาโลวีนอยู่ โอ้ทำไมร้องไห้ อืม ร้องไห้เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะลูก ดังๆนี่เพราะอะไรนะ คิดถึงแม่เหรอลูก โอ้มากอดกันโอ้กอดกอดกอดโอ้ โอ้ คิดถึงแม่แม่ไปนะ
เอาไป
ละพี่น้ำไม่ได้บ่นนะกินเลยกินเลย กินอะไร กินเลย
แม่ อยากกินนี่นะแม่ลอง
ไหม
บอกเลยว่าไม่ได้นะ
หลีเกาได้ไหม
ไม่ได้บอกเลย
เนยไม่ได้คำว่าเกาหลีพูดได้ไหมครับ
ไม่ได้
แล้วหลีเกาอะครับ
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ทำไมอ่ะคุณแม่
ประเทศนี้ตอนนี้คือโดนแอนตี้แล้ว เพราะว่าแม่ไปนานเกิน
แม่ไปเกาหลีไม่ได้
บอกว่า แค่เมืองไทยบอกเลยสิแค่เมืองไทยบอกเลยสิ
แค่เมืองไทยเนยแค่เมืองไทย
อ้าวแล้วถ้ามีงานมีคุณแม่จะต้องไปทำงานที่นู่นล่ะ ก็ไม่ได้เหรอ
ถ้าไปทำงานที่เกาหลีได้ไหม
ไม่บอกไม่ได้
ไม่ได้
เมืองไทยเท่านั้นเหรอลูก ญี่ปุ่น
คุณแม่ไปเกาหลีได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หลีเกา
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปญี่ปุ่นได้ไหมไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นได้ไหม
จะไม่ได้คือกี
ฮะ
มันยังไงนะ
คือสกี
ไปสกี
ไปสกี
ไปสกีได้ แต่ไปเกาหลีไม่ได้
คำว่าเกาหลีห้ามพูดเลยเหรอลูก
ปกป้องไปเกาหลีไหม
ทำไมถึงพูดเกาหลีไม่ได้อะครับ